ค่ะ อ่ะ เรื่องแรกก็จบไปนะคะ เรื่องเอ่อ อย่าปล่อยนะปอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มีช่องโหว่เนาะ อย่าปล่อย ให้ความสัมพันธ์มีช่องโหว่เนาะ อ่าเรื่องที่สองเราจะคุยกันเรื่องอะไร หรือว่าเอาแค่นี้แล้วก็ไป การ์ดเลย Energy มันคือแบบว่าวันนี้มันไม่มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปเลยจริงๆนะ ขอบอกเพราะแบบเพราะอากาศนะก็ได้นะคะ อืม คุณก็เคยเจอนะ ปัญหาพวกนี้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ คือต่างคนต่างไม่พร้อมเข้ามาไม่ถูกที่ถูกเวลาเข้ามาในจังหวะที่ว่าคุณกำลังมีปัญหาด้านการงานการเงินอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็เลยไม่มีเวลา take care support ความรู้สึกซึ่งกันและกัน ซึ่งก็ต้องพูดกันตรงๆนะคะ ภาษาผู้ใหญ่ก็ต้องให้แยกย้ายกันไปเติบโตก่อนนะคะอืมแต่คราวนี้บางคนมันก็มันก็ไม่เข้าใจ มันก็อาจจะตรรกะนะคะ แยกย้ายไปเติบโตคือมันก็ไปเติบโตกับคนอื่น <laughs> คุณเข้าใจ moment ที่แบบว่า คุณอาจจะบอกให้เขาไปแบบรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง อันนี้เราพูดแบบมุก ขำๆนะ เออ แบบว่าให้ไปรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง การงานชีวิตของตัวเอง ไปโฟกัสที่ตัวเองบ้าง แต่ก็ เอ่อไม่ต้องมาอะไรกับคุณมากอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คือมันดันเข้าใจทะลึ่งเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งคือมันไปเติบโตกับคนอื่นเฉยเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาเข้าใจผิดเขาคิดว่าคุณไล่เขาไป แล้วก็ไปเขาก็เลยไปเติบโตกับคนอื่นซะ จบสรุปแล้วคุณโสดเหมือนเดิมนะคะ เออ อันนี้ก็ขำๆเนาะ พอดีเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้ ก็เลยมาพูดให้คุณฟัง เป็นแบบ เป็นอารมณ์เพื่อเพื่อให้คุณไม่เครียดมากนะคะ กับหัวข้อของเราในวันนี้เนาะ อืมไอ้ที่ที่ที่ตอนแรกเราพูดตั้งแต่ต้นรายการว่า เราอยากจะพูด energy ที่ว่า คุณจะทำยังไง how to เมื่อไม่มีคน support ในด้านไม่สนับสนุนทางด้านการงานนะคะ คุณจะทำยังไง เราก็ต้องสนับสนุนตัวเองนะคะ วิธีคิดง่ายๆ แต่ก็ทำได้ยาก เพราะว่าบางคนก็ต้องอาศัย คนอื่นนะคะ ในการทำงานในการที่จะให้การงานของคุณขับเคลื่อนไปในทิศทางที่มันสมบูรณ์ที่มัน ดีขึ้นนะคะบางเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการการ support ในเรื่องงานเนี่ยมันก็เกี่ยวกับตัวเงินด้วยนะคะอ่ามันมันมันมีเรื่องตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่คราวนี้ คนที่เขามีศักยภาพมากพอในการที่จะ support ในเรื่องการงานของคุณเนี่ยเขาก็ดันเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้มี energy ที่ปลื้มปิ่มคุณสักเท่าไหร่หรือไม่ได้มี energy ของความเอื้อเฟื้อ หรือมีน้ำใจกับคุณสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น หัวข้อนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะคะหัวข้อนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะคะอืม อืมโค้ชจะใช้คำพูดว่าคุณจะทำอย่างไรเมื่องานของคุณยังไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดนะคนในครอบครัวก็ได้ my family your family คุณก็ได้หรืออาจจะเป็น ญาติพี่น้องที่คุณอยู่ด้วยก็ได้นะคะได้หมดเพื่อนฝูงคนรอบข้าง แต่นี้จะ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 มองว่าเป็นตีว่าเป็นคนใกล้ชิดดีกว่าเพราะคนใกล้ชิดมักจะเป็น คนคนแรกๆที่คุณคิดถึงหรือคนแรกๆที่คุณจะต้อง ไปพูดความฝันหรือว่าพูดสิ่งที่คุณ จะลงมือทำให้เขาฟังก็เป็นคนที่คุณไว้ใจเป็นคนที่คุณสนิทหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อผลตอบรับออกมามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคุณจะทำเช่นไรอันนี้ก็ต้อง